หนูทดลอง Little Explorers
สนับสนุนโดยบ้านและสวนแฟร์ Living Festival
ช่วงเด็กพาเที่ยว
หลังจากที่สกายออกแบบบ้านในฝันเสร็จแล้ว พี่แพรวก็จะพาออกมาสูดอากาศที่โซนคาเฟ่ของ Little Stove and Little Stump กันค่ะ ที่นี่นะคะมีบ้านผีเสื้อให้ดูวงจรชีวิตจริง ตั้งแต่ดักแด้จนเป็นผีเสื้อสวยๆเลย เสร็จแล้วเนี่ยจะพาไปชิมเมนูอร่อยๆ ที่เด็กๆต้องชอบอย่างแน่นอนค่ะ
ทุกคนคะที่ Little Stove and Little Stump ที่นี่นะคะ ไม่ใช่มีแค่กิจกรรมที่จะให้น้องๆเนี่ยได้มาลองเป็น Little Architect อย่างเดียวนะ แต่เขามีคาเฟ่ค่ะ แล้วก็มีสนามเด็กเล่นของเด็กด้วย รวมไปถึงมีบ้านผีเสื้อด้วยนะ เออ งั้นเราไปเที่ยวกันต่อเลยดีกว่าทุกคน ตามพวกเรามากันเลยไปะนี่อันนี้เป็นคาเฟ่บ้านผีเสื้ออยู่ตรงนู้นสกาย เราไปไหนก่อนดี เราไปบ้านผีเสื้อก่อนเลยดีไหม
ดีครับ
โอเค ไป โหสกายผีเสื้อเยอะมากเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องสกายค่ะ มาดูผีเสื้อใช่ไหม
ใช่ครับ
เคยดูผีเสื้อบ้างหรือยัง
ยังครับ
โอเค อันนี้เป็นครั้งแรกนะ
ครับ
ถ้างั้นขอถามก่อนวงจรชีวิตผีเสื้อมีกี่ระยะคะ รู้ไหม
เฮ้ย
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เลยเหรอ
<laughs>
ถ้างั้นพี่แหม่มเล่าให้ฟัง จะเริ่มต้นจากระยะไข่
อ๋อ
หนอน ดักแด้ และผีเสื้อนะคะ เดี๋ยวไปดูระยะไข่กัน
มีสี่ระยะเหรอคะ
ใช่ใช่ค่ะ ในนี้จะมีให้ดูทั้งสี่ระยะเลยค่ะ
ว้าว
แล้วก็มีกิจกรรมไฮไลท์ของเราก็คือการให้น้ำหวานผีเสื้อด้วยค่ะ
ให้น้ำหวานผีเสื้อ โอเค
แต่ถ้าเราไปเกาะที่ตัวนะ ไม่ใช่เราหวานนะ เราเค็ม
เอา
นะ เราเค็ม
เอาเกาะหรือยังผิด
<laughs> เกาะสกายยางเค็มเปล่า
น่าจะเค็มอยู่ค่ะ
เดี๋ยวไปดูมา พี่แหม่มพามาดูไข่ก่อนระยะแรกเลยนะคะ
ไข่ผีเสื้อเหรอคะ เป็นยัง
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม เห็นไข่เล็กๆไหมคะ เต็มไปหมดเลย
ที่เกาะเกาะอยู่ที่ใบนี่คือไข่เหรอคะ
ใช่ค่ะ ไข่ของผีเสื้อก็จะมีหน้าตาหลากหลายแบบค่ะ จะมีเป็นวงรีก็มี จะเป็นวงกลมก็มี หรือจะเป็นแบบหยักๆก็มีค่ะ แม่ผีเสื้อตัวหนึ่งอะค่ะ สามารถวางไข่ได้ถึงสามร้อยฟองด้วยกันนะ
โอ้โห เยอะไหมสกาย
เห็นไหม
เยอะครับ
เยอะ
แต่อัตรารอดอะจากหนึ่งร้อยฟองอะจะเป็นผีเสื้อได้แค่หนึ่งถึงสองตัวเท่านั้นเอง
โห น้อยมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะทุกระยะอะค่ะ จะมีศัตรูที่มากินเขา อันนี้เป็นระยะไข่เนาะ ผ่านไป สองสาม วันก็จะออกมาเป็นหนอนค่ะวันนี้พี่แหม่มมีหนอนมาให้ดูห้าชนิด
หนอน
เริ่มต้นจากกล่องแรกทางซ้ายมือ
โอ้
อันนี้จะเป็น
อ๋อ
หนอนที่พี่แหม่มตั้งชื่อเองก็เป็นแบบมังกรคอมโมโดค่ะ เพราะว่ามันตัวใหญ่มากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดู แต่ตัวนี้ค่ะ ดูแล้วแบบ fierce มากใช่ไหมคะ แต่ว่าเขาแบบปลอดภัยค่ะจับได้
ปลอดภัยใช่ไหมคะ สกายลองจับไหม
เนี่ยค่ะ นิ่มมากนะคะ
ลองจับดู
เหมือนแบบเออเรียกอะไรซิลิโคนเลยอะ
อุ้ยนิ่มมากเลยอ่ะ อุ้ยเหมือนเขาเป็นหนามปลอมอ่ะ <laughs> เขานิ่มมากเลย
ใช่ อันนี้จะเป็นดักแด้ของเขาค่ะ
อ๋อนี่คือของพันธุ์นี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ สังเกตขนาดของดักแด้ไว้นะ นี่คือหนอนตัวใหญ่ ดักแด้ตัวใหญ่
อ่า
เดี๋ยวไปดูหนอนตัวเล็ก ดักแด้เขาก็จะเล็ก ส่วนตัวต่อไปนะคะ ก็คือจะชื่อผีเสื้อกระทกรก ความน่ารักของชนิดนี้คือเขาชอบอยู่กันเป็นหมู่คณะค่ะ
อ๋อ ดูสิ
เข้าดักแด้ลอกคราบอะไรก็พร้อมๆกัน
อ่าหนามแหลมกว่าอันนี้หน่อย
ค่ะ ใช่ค่ะ อันต่อไปนะคะจะเป็นผีเสื้อเรียกว่าค่อนข้างสามัญค่ะ ก็คือตัวที่เราจะเห็นบ่อยตามบ้าน เพราะว่าบ้านเราทั่วๆไปมักจะปลูกต้นมะนาวมะกรูดส้มจี๊ดส้มโอหนอนชนิดนี้เขาจะกินใบพวกนั้น
มะนาว
ใช่ค่ะ
หอมกลิ่นมะกรูดเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ แล้วตัวเขานิ่มมากเลยสกายลองดูนิ่มจริง
อันนี้น่าเลี้ยงมาสกายมันนิ่มมากเลย
ๆใช่ค่ะหนอนแต่ละชนิดก็จะกินระยะเวลาในการกินในการโตจนเข้าดักแด้ไม่เท่ากัน ขนาดกลางๆแบบนี้ก็ใช้เวลาประมาณสองอาทิตย์ แต่ถ้าตัวใหญ่หน่อยก็จะกินนานกว่า อันนี้ค่ะ ดักแด้ของผีเสื้อขนาดมันเรียกว่าขนาดทั่วๆไปแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีเป็นแบบนี้ค่ะ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ใช่ค่ะเขามีเป็นแบบ glittering ของตัวเองด้วยนะคะ
<laughs>
ถ้าว่าอันนี้เป็น glittering แล้ว อันนี้เป็นทองแวววาวเลย
ตอนแรกนึกว่าของปลอมทุกคน
คือเป็น Amazing มากๆเลยค่ะ ตัวนี้แต่ว่าเห็นทองทองแบบนี้ ตอนเป็นผีเสื้อออกมาสีดำนะคะ
อ้าว
<laughs> จะไม่ได้ออกมาแบบสีแฟนซี
ว้าว
ส่วนตัวนี้เป็นขวัญใจแหม่มค่ะแหม่มจะเรียกว่าแมวน้ำอุ๋งอุ๋งค่ะ
เอ้ย
<laughs> มีเป็นตากับฟัน
เฮ้ย
ใช่ไหมเห็นปะ
น้องอุ๋งอุ๋งน้องเป็นแมวน้ำแปลงร่างมา
น่ารักค่ะ
น่ารักเนาะ ดักแด้อีกอันหนึ่งที่แหม่มชอบมากๆนะคะ อันนี้มีตัวจริงๆอยู่ในนี้เนี่ยค่ะ
หุยสกายว้าวตัวใหญ่มาก
ใช่ค่ะ เป็นดักแด้ของผีเสื้อกลางคืนที่ใหญ่ที่สุดในโลก
โอ้โห
ค่ะ ก็คือจะเอาใบกระท้อนมาห่อตัวเองไว้ แล้วก็อยู่ในนี้เป็นเดือน นานที่สุดที่แหม่มเคยเจอคือประมาณเจ็ดเดือน
โอ้โห
เพราะว่าเขาข้ามช่วงหน้าหนาวไป เขาก็เลยเหมือนคล้ายๆจำศีลอยู่ในนั้น เดี๋ยวพี่แหม่มพาไปดูผีเสื้อกระท้อนตัวจริงนะ ที่เขายังไม่ตายจะสกายเห็นไหม
อันนี้ของจริงเหรอคะพี่แหม่ม
ใช่ค่ะยังมีชีวิตอยู่นะคะ ปลายปีกเขาอะที่เป็นอย่างเงี้ยสกายดูซิว่าเหมือนสัตว์ตัวอะไร
หา อะไรอ่ะสกาย
คืออะไรอ่ะ
เหมือนงูไหม
อ๋อ
ก็คือพันธุ์เนี้ยที่แหม่มบอกว่าเขากินเก่งอยู่ในดักแด้นาน แต่ตอนออกมาเป็นผีเสื้อน่าสงสารมาก จะมีชีวิตอยู่ได้แค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แค่นั้นเอง ชีวิตสั้นมาก แต่การที่เขาออกมาแล้วอะดังนั้นอะเขาก็จะพยายามจับคู่ผสมพันธุ์
ค่ะ
เพื่อที่จะได้วางไข่ต่อไป
อ่าสุดยอดเลยอ่ะตัวใหญ่ด้วยแต่ว่าอายุสั้นนะผมสาร
ใช่ค่ะ ใหญ่ที่สุดในโลกและ แล้วก็ยังมีอยู่ในประเทศไทยค่ะ
ค่ะ สุดยอดเลยมีที่นี่ด้วยอ่าแล้วเดี๋ยวต่อไปเราไปทำอะไรกันต่อคะพี่แหม่ม
ต่อไปเรามาตกผีเสื้อกันไหม
ตกผีเสื้อ
ครับ
ตกผีเสื้อคืออะไรอ่ะ
เหมือนตกปลา
เราไปให้น้ำหวานผีเสื้อกันค่ะ
อ๋อผีเสื้อชอบกินน้ำหวาน
ใช่ค่ะ
อ่า
โอเคมา ถ้างั้นพี่หม่ำฝาก ก้านไม้สำลีนี้ไว้ก่อนนะคะ คนละอันค่ะโอเค
อ่าอันนี้โอ้ขอบคุณค่ะเราถูกต้อง
อันนี้จะเป็นน้ำผึ้งผสมน้ำเปล่านะคะ เราก็จะเข้าไปใกล้ๆผีเสื้อนะคะ เขาได้กลิ่นแล้วอ่ะ เขาก็จะมาเกาะที่สำลีเรา
อ่า
เราจะเห็นปากเขายืดออกมาเป็นเส้นเหมือนยุงเลยค่ะ
โอ
อันนั้นแปลว่าเขากินน้ำหวานของเรา
้ เริ่มหิวหรือยังครับสกาย
เริ่มแล้วครับ
อ่านี่เรามาดูผีเสื้อกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปกินของอร่อยๆที่คาเฟ่ที่นี่กันต่อไปเลยไหม
พิซซ่าก็อร่อยนะ
อ่า ป่ะเราไปคาเฟ่กันต่อเลยดีกว่าขอบคุณพี่แหม่มนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปกันต่อค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ไม่ไป
ไม่ไปด้วยน้องไม่ยอมไป ว้าวน่ากินไหมสกาย
น่ากินมากเลยครับ
เออแต่ละเมนูมีชื่อว่าอะไรเดี๋ยวเราไปถามพี่ยี่หวาดีกว่าสวัสดีค่ะพี่ยี่หวา
ค่ะ สวัสดีค่ะ
น่าทานทุกเมนูเลยค่ะมันคืออะไรบ้างคะเนี่ย
อ่ะอันนี้จะเป็นเมนูแนะนำสำหรับเด็กๆค่ะ ก็จะมีเป็น blue carbonara พิซซ่าค่ะ
บลูคาโบนาร่า
ตัว ใช่ค่ะ ตัวนี้สีฟ้าจะเป็นสาหร่ายสปารูลิน่าค่ะ จะทาลงไป
มีประโยชน์ด้วย
ก็จะมีเป็นสีฟ้าใช่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเบคอนจะเป็นหน้าคาโบนาร่าค่ะ
อืม อ่าโอเค
แล้วก็จะมีเป็นเมนู milk honey ค่ะ
โอ้โหมีน้องหมีด้วยนะ
ตัวนี้ ตัวนี้จะมีฟองนมหมีอยู่ด้านบนค่ะ จะเป็นเมนูโปรดของเด็กๆเลยค่ะ
ใช่แค่เด็กๆเห็นหมีก็คือชอบแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นวาฟเฟิลค่ะ ตัวนี้จะเป็น signature ค่ะ จะเป็นวาฟเฟิลรสน้ำผึ้งค่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอคะคือเราต้องราดไหมหรือมันเป็นรสชาติของเขาเองเลย
ไม่ต้องค่ะมันจะมีน้ำผึ้งผสมอยู่ข้างในแป้งเลยค่ะ
อุ้ยดูดีมากเลยค่ะ
ลองดูไหมคะ
ว่าแต่สกาย
ลองดูไหม
ลองชิมหน่อยไหมอ่ะลองชิมวาฟเฟิลดูสิ ข้างในมีรส honey หรือเปล่า
อร่อยมากเลยครับ
หรอหวานหวานไหมข้างในหวานหวานอ๋อเอ๊ะแล้วพิซซ่านี่ต้องทานยังไงดีคะพี่หวา
หวานหวาน
เดี๋ยวมันจะมีอุปกรณ์นิดนึงค่ะ เราจะใช้เป็นตัวกรรไกรตัวนี้ค่ะ
ต้องใช้ อ่า
แล้วก็เดี๋ยวจะใช้เป็นส้อม ทำการตีไข่ตัวนี้
อ๋อเราต้องตีไข่แบบนี้ก่อนเหรอ
ใช่ค่ะ ไข่ตัวนี้สามารถทานดิบได้เลยนะคะตัวนี้
อ๋อ
เพราะว่าเราผ่านการพาสเจอร์ไรซ์มาแล้วค่ะ เด็กๆจะสามารถทานได้เลย
เราตีเป็นซอสเลยอ่ะ
ค่ะ แล้วก็วิธีตัดนะคะ
<laughs> ค่ะ
เราจะตัดลงไปแบบนี้ก่อน
อ่า
ค่ะ แล้วก็ค่อยตัดลงมาแบบนี้
อ๋อ
ค่ะ
ตัดตรงแบบว่าให้มันแบบมีมุมนิดนึงอ่ะตรงขอบก่อน
ตรงขอบก่อนใช่ เพราะว่าที่เราตัดคือจะไม่ให้ตรงเนี้ยค่ะมันฟีบ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราหั่นแบบนี้มันจะฟีบ เราก็เลยใช้เป็นการตัดค่ะ
โอ้โหนี่เทคนิคนะคะ
<laughs> ค่ะ
ให้สกายลองชิมก่อนเลย
ตัดแบบนี้ แป้งเป็น sourdough ค่ะมันก็จะย่อยง่ายค่ะ
เป็น sourdough ด้วย
เหมาะสำหรับเด็กๆแล้วก็ทุกคนเลยค่ะ
อ๋อ โอ้โหดีเลยนะคะเนี่ยถือว่าเป็นการกินพิซซ่าที่ไม่รู้สึกผิดเท่าไหร่
ใช่ค่ะ <laughs>
เป็นไงอ่ะ
อร่อย
อร่อยโอ้โหสุดยอดมากเลยแล้วอย่างนี้เมนูอื่นๆก็ยังมีอีกมากมายเลยใช่ไหมคะพี่หวาอืมร้านเปิดปิดกี่โมงคะสำหรับที่นี่
ใช่ค่ะ เปิดแปดโมงครึ่งค่ะ ปิดห้าโมงครึ่งหยุดวันจันทร์ค่ะ
หยุดวันจันทร์เท่ากับว่าถ้าเกิดอยากจะมาก็คือมามื้อเช้ามื้อกลางวันเป็นบรันช์อะไรอย่างนี้ได
ใช่ ใช่ค่ะเป็นวันใช่ค่ะ
้ตอนเย็นก็จะปิดไวหน่อย
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าวันจันทร์ไหนที่เป็นนักขัตฤกษ์อะค่ะ
ใช่ไหม
ก็จะเปิดให้บริการค่ะก็สามารถแวะมาได้เลยนะคะ
นี่ โอ้โหเยี่ยมเลยน้องๆคนไหนนะคะที่อยากจะแวะมาทั้งดื่มเครื่องดื่มหน้าตาดีๆแบบนี้แล้วก็เมนูอร่อยๆแบบนี้นะคะก็แวะมาที่นี่กันได้เลย
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราสองคนไปตั้งใจกินอย่างจริงจังก่อนเลยดีไหมตอนนี้สกายเริ่มหยุดไม่อยู่แล้วตอนนี้สกายเริ่มหยุดไม่อยู่แล้วนะคะทุกคนค่ะค่ะงั้นเดี๋ยวเราขอบคุณพี่ยี่หวากันดีกว่าขอบคุณพี่ยี่หวาด้วยนะคะ
ค่ะ
ผมขอไปกินก่อนนะครับ ตอนนี้หิวมากแล้ว
โอเค
ค่ะ
ปาลุยครับสกาย
ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆอยากมากินพิซซ่าอร่อยๆ แล้วก็ยมนมหมี่ที่เย็นชื่นใจมาที่นี่ได้เลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะที่นี่นะคะมีของกินสำหรับเด็กๆ แล้วก็ครอบครัวหรือว่าคนทั่วไปก็สามารถแวะมาได้นะ แล้วก็ยังมีบ้านผีเสื้อ แล้วก็มีโซนสำหรับทำกิจกรรมของเด็กๆอีกเพียบเลยค่ะ ที่ Little Stove and Little Stump นั่นเองนะคะ
สัปดาห์หน้าหนูทดลองจะพาไปที่ไหน อย่าลืมติดตามนะครับ บ๊ายบาย
อร่อยไหมครับสกาย
อร่อยครับ
อร่อยใช่ไหม
หนูทดลอง Little Explorers
Amarin Tiwi.